พักเที่ยงมาสัตว์น้อยแต่ละตัวเปิดกล่องข้าว เสียงกรอบกรุบของแครอทข้าวปั้นและผลไม้ดังไปทั่ว โมโม่เปิดกล่องแตงกวาแล้วแบ่งให้เพื่อนข้างๆแบบไม่ได้พูดอะไรเลย แอนโนคูพูดแทนว่า
ตัวเขานุ่มมากอะเหมือนหมอนเดินได้
เสียงหัวเราะเริ่มดังขึ้น แล้วก็ไม่มีใครแซวเขาอีก ช่วงเย็นกิจกรรมสุดท้ายคือ แบ่งปันความสามารถ บางตัวร้องเพลง บางตัวแสดงความเร็ว แต่พอถึงตาโมโม เขาเดินออกไปหน้าห้อง วางแตงกวาไว้ตรงกลาง แล้วยื่นตัวให้นักเรียนทั้งห้องกอด เงียบไป5 วินาที แล้วทั้งห้องก็กรี๊ดเบา
เขานุ่มมากมาก
ขอกอดอีกรอบ
โมโม่คือของขวัญของโรงเรียนนี้ วันนั้นโมโม่เดินกลับบ้านช้าๆ กับ YayMaria และยายกระซิบเบาๆ ในรอบหลายวัน
วันนี้โมโม่สนุกนะ
ยายยิ้มทั้งน้ำตา เพราะบางครั้งเราไม่ต้องดัง ไม่ต้องเร็ว ไม่ต้องเก่ง แค่เป็นตัวของตัวเอง ก็เพียงพอที่จะทำให้ทั้งโรงเรียนอบอุ่นได้แล้ว ติดตามตอนต่อไปในโมโม่ไม่ใช่หมอนข้างนะ เร็วๆนี้
ฝากติดตามช่องยายด้วยนะคะ